วันที่ ยี่สิบห้า แล้วเนาะของ เดอะเมจิก ค่ะ วันนี้ค่ะ ชื่อเรื่องว่าเครื่องนำทางความมหัศจรรย์ การเดินทางนะคะ เราต้องมี จี พี เอส ถูกไหม แล้วเราก็มุ่งไปที่เป้าหมายค่ะ เวลาเราตั้งเป้าหมายกันเนี่ยเนาะ วันนี้ค่ะ เราก็จะมีเครื่องนำทางความมหัศจรรย์กันนะ ชีวิตคือการละเล่นค่ะ เราจำเป็นต้องเล่นเพื่อให้เราค้นพบความมหัศจรรย์รอบตัวเรา ฟอร่า โคลาส นักเขียนแล้วก็นักบำบัด ปฏิบัติการของวันนี้ค่ะ คือเครื่องนำทางความมหัศจรรย์ เป็นภารกิจโปรด เพราะว่าเป็นเกมที่เราจะได้เล่นกับจักรวาล แล้วก็สนุกมากเลยนะคะ ลองนึกจินตนาการค่ะว่าจักรวาลนี้เป็นมิตร แล้วก็ห่วงใยเรามากๆ แล้วก็จักรวาลอยากให้เรามีทุกอย่างที่เราต้องการค่ะ เพราะจักรวาลไม่อยากลุกขึ้นเดิน เอาสิ่งที่คุณต้องการมาถึงมือได้ จึงต้องใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้สัญญาณแล้วก็นำทางคุณ เพื่อช่วยให้เราได้รับตามความฝัน จักรวาลรู้ว่าเราต้องสำนึกรู้คุณเพื่อทำตามความฝันให้เป็นจริง ดังนั้นจักรวาลก็เลยมีบทบาท ในเกมนี้ก็คือการให้เครื่องนำทางส่วนตัวกับเราค่ะ โดยที่เขาจะส่งมาเป็นสัญญาณจากสภาพแวดล้อมผู้คนรอบตัว ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราได้ยินเสียงหวอของรถพยาบาลเนาะ ถึงเวลาที่เราจะต้องรู้สึกขอบคุณสุขภาพอันสมบูรณ์ของเราแล้วค่ะ เพราะเราก็ไม่ได้อยู่บนรถพยาบาลถูกไหม ถ้าเราเห็นรถตำรวจเราก็ควรจะสำนึกรู้คุณหรือว่ารู้สึกดีขอบคุณกับความปลอดภัยที่เรามี เพราะว่าตำรวจตำรวจคันนั้นไม่ได้มาบ้านเราถูกไหม และถ้าเราอยู่กับหนังสือพิมพ์ค่ะ หรือว่าเลื่อนฟีดข่าวเนาะ ก็ต้องขอบคุณข่าวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ถ้าเราอยากมีครอบครัวนะ เวลาเราเห็นทารกน้อยๆ เห็นคนที่มีความรักเนาะ เราก็ควรจะยินดีมีความสุขกับเขาด้วย จริงๆคำว่าเครื่องนำทางค่ะ อาจจะไม่ได้เป็น จี พี เอส แต่อาจจะเป็นสัญญาณสัญญาณเตือนที่ส่งผลให้เราค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มีสัญญาณแล้วนะที่เราจะรู้สึกขอบคุณอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าวันนี้เนาะเจอสิ่งที่เราต้องการค่ะ ลองลิสต์ลงไปเลยนะว่าเฮ้ยวันนี้เราเจออะไรที่เราอยากได้บ้างนะคะ บ้านรถ อาชีพ เงิน และนั่นแหละค่ะ คือเครื่องนำทางหรือว่าสัญญาณที่เราควรจะรู้สึกขอบคุณรู้สึกดีตอนนี้เลยนะ พอเริ่มวันใหม่มีคนรู้สึกอรุณสวัสดิ์กับเราแล้ว Good morning เนาะ ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราควรจะรู้สึกขอบคุณ เช้าวันใหม่ที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงก็ลืมตามองเห็นโลกใบนี้แล้วก็ได้ชื่นชมกับชีวิตอันมหัศจรรย์นี้ ถ้าเราได้ยินคนกล่าวขอบคุณหรือว่ามีความสุขเนาะ ก็ถึงเวลาที่เราอยากจะรู้สึกชื่นชมกับความสุขที่เรามีแล้วก็กล่าวขอบคุณค่ะ และนี่คือวิธีการสร้างสรรค์ที่จักรวาลนำทางเราค่ะ ไปให้เราเข้าใกล้สิ่งที่เราต้องการมากขึ้น และสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นเครื่องนำทางแล้วก็เป็นสัญญาณที่ทำให้เรารู้สึกเต็มไปด้วยมีความรู้สึกดี ความรู้สึกขอบคุณ แล้วก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในชีวิตนะ แล้วก็วันนี้ค่ะง่ายๆเลย มองไปรอบๆตัวค่ะ แล้วก็มองหาสัญญาณที่ทำให้เรารู้สึกเต็มไปด้วยความรู้สึกดี ความรู้สึกขอบคุณ แล้วก็สำนึกรู้คุณกันนะคะ แล้วเราก็จะได้ค้นพบสิ่งดีๆมากมาย อย่างน้อยค่ะ วันนี้มองหาให้ได้สักเจ็ดอย่างแล้วก็นึกขอบคุณแล้วก็มีความรู้สึกดีๆเนาะแล้วตอนนี้ก็เกมนี้ไปด้วยกันนะคะ
เล่น
แล้วดูซิว่าวันนี้จักรวาลส่งสัญญาณอะไรมาให้กับชีวิตของเรากันบ้างนะคะ สรุป to do list วันนี้ค่ะ อย่างแรกเนาะ list สิ่งดีๆสิบอย่างค่ะ ที่เกิดขึ้นกับเราเนาะแล้วก็กล่าวความรู้สึกขอบคุณเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ หลังจากนั้นค่ะมองไปรอบๆตัวเนาะมองหาสัญญาณอย่างน้อยเจ็ดอย่างค่ะ ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เราปรารถนาเนาะแล้วก็กล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณเช้าวันสดใส ขอบคุณสุขภาพดีๆ ขอบคุณเงินทอง พอเราเดินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะกำก้อนหินมหัศจรรย์ แล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกดี รู้สึกขอบคุณ แล้วก็นอนหลับไปอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกัน บ๊ายบายค่ะ